ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยพะยูงนะครับจะต้นใหญ่กว่าไม้สักนะครับอย่างตัวเนี้ยผมมองว่าเส้นรอบวงนะครับน่าจะประมาณ เกือบ30เซนแล้วครับ28เมตรเซนได้แน่ๆนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเขา เริ่มแตก ลายงาขึ้นมานะครับก็คือ บ่งบอกถึงการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ข้างๆอย่างตรงนี้นะครับก็เป็นไม้สักนะครับ ไม้สักก็โตดีนะครับ เส้นรอบวงน่าจะประมาณ25เซนนะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าแขนผมนะครับ จากการที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยบางทีมันเหมือน จะเล็กกว่าแขนแต่จริงๆแล้วใหญ่กว่านะครับเพราะว่ามุมกล้องนะครับ ก็สังเกตว่าตรงนี้นะครับไม้พะยูงนะครับหลายต้นนะครับ ต้นนี้เอ็นนิดหนึ่งเพราะว่าแล้วข้างบนเขาค่อนข้างกิ่งเยอะก็จะทำงานตัดแต่งกิ่งนะครับ อย่างพะยูงต้นนี้นะครับ การที่เราปล่อยไว้นานนะครับ สังเกตว่ามันโตขึ้นมาแล้วเป็นง่ามสองง่ามขึ้นมานะครับ เราขึ้นไปก็แตกง่ามอีกครับ คือจริงๆเราควรจะตัดแต่งเรื่อยๆนะครับ บางท่านก็บอกว่าถ้าตัดแต่งกิ่งบ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้ต้นไม้เขาหักอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็ ต้องมั่นใจว่าต้นไม้เขาโตพอสมควรแล้วนะครับ ผม เราถึงจะตัดแต่งนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ 2 ปี 9 เดือนนะครับ มีคลิปให้ดูนะครับ คลิปตอนปลูกนะครับ แล้วก็คลิปตอนอัปเดต1 ปีนะครับ พี่ๆกลับไปดูได้นะครับ ต้นไม้ นะครับถ้าปลูกวันนี้มันก็โตแล้วนะครับ รอไม่ได้ครับ คิดเยอะไปก็ ไม่โตสักทีครับ เสียเวลานะครับ ถ้าเรามีที่ที่ ไม่รู้จะทำอะไรรกร้าง ลุยก่อนเลยครับปลูกต้นไม้นะครับ กล้าไม้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแพงนะครับ5 บาท 10 บาท หรือไม่ก็ฟรีนะครับ ฟรีจาก สถานีเพาะชำในแต่ละพื้นที่นะครับเยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็ต้องเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า ปกติจองเนี่ยออนไลน์นะครับ